สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวหล่าค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ ได้พามาเลาะทุ่งนะคะ เอาบรรยากาศนะคะผ่อนคลายนะคะ มาฝากนะคะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ อันนี้ก็แม่สาวหล่าก็มาถึงที่บ้านคุณปู่คุณย่าสาวหล่าเนาะ มาถึงก็เจอหน่อไม้แล้วก็จัดสิคะรออะไร ก็ของเราชอบเนาะ สาวหล่าเพิ่นก็มักกินแกงหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ เวลาเจอไปปุ๊บได้หน่อไม้มานะคะ ก็จะมาจัดการนะคะ นี่ค่ะ ถนอมอาหารโดยการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ฝานฝานฝานแล้วก็ต้มให้มันจืดนะคะ เราก็เอามาไว้ท่าแกงนะคะ แช่ตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นเดือนค่ะพี่น้องนะคะ เวลาจะแกงนะคะ เราก็เอามาแกงได้เลยนะคะ สะดวกมากค่ะ วันนี้สาวหล่าเพิ่นก็แบบว่าสะออนหน่อไม้น้อยๆหน่อน้อยๆน่ารักตะมุตะมินี่ค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่น้อยค่ะทุกคนค่ะ เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ หน่อไม้สดๆค่ะ เก็บผลงานของสาวหล่าเองค่ะ นี่ค่ะ หักเอาเลยค่ะทุกคนค่ะ หน่อไม้สดนะคะ เอามาฝานมาต้มไว้นะคะ อย่าให้ค้างคืนนะคะ มันจะหวานนะคะ ต้มแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะคะ เสมือนเราแกงหน่อไม้สดๆเลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราได้มาสดๆ เราบ่ได้ค้างคืนนะคะ นี่ค่ะ มันจะหวานนะคะ เคล็ดลับในการต้มนะคะ ให้หน่อไม้มันหวานซึมเข้าเนื้อแล้วก็ให้จืดไวนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาวหรือว่าทรายแดงก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนำเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนสองช้อนแล้วแต่ปริมาณหน่อไม้ค่ะทุกคน ใส่เข้าไปหน่อไม้ก็จะหวานนะคะ แล้วก็จะเฮ็ดให้มันจืดไวนำค่ะทุกคนค่ะ อันนี้สาวหล่าก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานของสาวหล่าเองค่ะ นี่หน่อไม้สดๆจากสวนคุณปู่คุณย่านะคะ อันนี้ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้วก็จะมาแกงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้แกงหน่อไม้นะคะ มาฝากนะคะ ทุกคนค่ะ มากินแกงหน่อไม้นะคะ นำสาวหล่าเด้อค่ะ แกงหน่อไม้สดๆนะคะ อื้อ ฟดบกๆๆแซ่บค่ะ สดร้อนๆนะคะ บ่ได้กินโดนแล้วได้แกงหน่อไม้นะคะ ประมาณหนึ่งเดือนละมั้ง ซื้อกินมันก็บ่คือเฮ็ดกินเองค่ะ เฮ็ดกินเองมันหน่อไม้มันสดนะคะ แล้วก็แกงใหม่ๆร้อนๆนะคะ มันจะแซ่บแล้วก็หอมค่ะ อื้อ สุดยอดค่ะทุกคนค่ะ สุดเท่านั้นล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ มีพริกโดดนำเด้อค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปนำนะคะ ใส่ปลาร้าเยอะๆจะได้นัวๆ ตำข้าวเบื่อใส่นำนะคะ เรียบร้อยนะคะ กินข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวคุยเอา โอ้โห กินคำโป่งๆไปเลยค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะทุกคนค่ะ สาวหล่าเพิ่นจะมักมักแกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ ของโปรดของสาวหล่าอันนี้ก็จะมีนะคะพิเศษขึ้นมามีไส้กรอกอีสานนะคะทำเองนะคะเฮ็ดเองนะคะใส่หมูล้วนนะคะเนื้อแน่นๆนะคะจัดไปจุกๆนะคะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยเข้ากันเข้ากันค่ะทุกคนค่ะเอาลาบเอาซอยจุมาแลกก็ไม่ยอมค่ะอืมเอามาฝากพี่ฝากน้องทุกคนนะคะเคล็ดอ่าสูตรในการทำไส้กรอกแล้วก็วิธีทำนะคะได้ลงไปแล้วนะคะไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะคะนี่ค่ะไส้กรอกทอดออกมาเหลืองอร่ามนะคะกินกับหน่อไม้นะคะนี่แกงหน่อไม้ใหม่ๆร้อนๆข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศนะคะการมาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนานะคะทุกคนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมค่ะมากินแกงหน่อไม้นำกันค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ